เจ้าของปั๊มน้ำมันในจังหวัดนครสวรรค์นำหลักฐานจากการถูกตรวจสอบจากสำนักงานชั่งตวงวัดจังหวัดนครสวรรค์ออกมายืนยันถึงความมีมาตรฐานของปั๊มน้ำมัน หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปทางโซเชียลมีเดียจากลูกค้ารายหนึ่งที่เติมน้ำมันแล้วได้น้ำมันไม่เต็มลิตรที่จังหวัดสระบุรี พร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบจนเป็นกระแสข่าวและเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก เจ้าของปั๊มน้ำมันในจังหวัดนครสวรรค์ตั้งข้อสังเกตว่าการที่ลูกค้าเติมน้ำมันแล้วได้ไม่เต็มลิตรหรือเกวัดน้ำมันไม่ขึ้นไม่น่าจะมีความเป็นไปได้เนื่องจากปั๊มน้ำมันทุกแห่งที่เปิดให้บริการทั่วประเทศจะถูกตรวจสอบจากหน่วยงานของภาครัฐอย่างเข้มข้นและบ่อยครั้ง ในขณะที่นางสาววรวรันเพ็งสมยาลูกค้าที่ใช้บริการบอกว่าส่วนตัวไม่ขอแสดงความคิดเห็นเนื่องจากอาจกระทบต่อสถานีบริการน้ำมันอื่นๆได้แต่สำหรับตนเองจะเลือกปั๊มน้ำมันยี่ห้อที่ตนเองเชื่อมั่นว่ามีคุณภาพดีและได้เต็มลิตรทุกครั้งที่เติมและก็จะเติมเป็นประจำมานานกว่า10 ปี